ชมพู่ อารยาย้อนความหลัง ขอพูดถึงกบ สุวนันท์สมัยที่เรียนอยู่ชั้นมัธยม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารัก และอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่อย่างสาว ชมพู่ อารยาเอ ฮาสระเอกอตอกับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์หลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมา ตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจสายฟ้า-พายุที่กำลังอยู่ในวัยน่ารัก และเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศ และแน่นอนว่าสาวชมพู่นั้นสวยยืนหนึ่งในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัว ที่จัดได้ว่าอินเทรนด์แถมยังทันสมัย ล่าสุดในอินสตาแกรมแอคเคาท์นางมาได้โพสต์เรื่องราวย้อนอดีตของ ชมพู่ และ กบ สุวนันท์ โดยระบุว่า ชมเล่าว่า ตอนนั้นต้องเดินเรียน มีวันหนึ่งพี่กบมาเรียนห้องเดียวกับตน คนก็ไปรุมพี่กบเยอะมากก เพราะกำลังดังจากดาวพระศุกร์ และชมบออกคนที่ชักจูงตนกับพี่กบเข้าวงการบันเทิงคือคนคนเดียวกัน